แล้วคุณยายไปทำอะไรโรบินสันครับ
ไปซื้อเสื้อจักสองตัว
เสื้อจากสองตัวครับไม่มีเสื้อใส่เหรอครับ
เราได้ถ่ายคลิปคุณแม่ไปช้อปปิ้งเนี่ยเราว่าเสื้อแม่น่าจะประมาณห้าสิบตัวแล้วนะคะได้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณยายทองนาคตะแหวงเลือกตะแหวงเลือกซุปเห็ดจ้า
ระวังร้อนนะ แซ่บปะ
เอาอีกแล้วแบตหมดอีกแล้วจ้า ตู้ทัวริงของคุณยายทองนาค แบตหมดหรือว่าแบตเสื่อม
เผลอปิดประตูไม่แน่นตอนนี้มันก็กินไฟอ๋อ
อีกแล้วอ่ะ
มันไปเลียงเครื่องเสียงครับ
เสียบกุญแจแล้วบิดไม่หมด
ครับมันไปเลียงเครื่องเสียงครับ
อ๋อ
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ให้ความรู้สำหรับคุณสุภาพสตรีหรือว่าคนขับรถที่อาจจะเป็นรถเก่าแล้วแบตเตอรี่หมดนะ
ไม่ไหน
แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะฮะอันนี้ขั้วบวกนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้สายขั้วบวกเนี่ยสีแดงให้จำอย่างนี้เลย บวก ไปที่บวกแล้วก็สีดำคือลบตอนนี้เวลาต่อต่ออย่างนี้นะฮะเริ่ม step แรกเลย
หมดเลยครับเนี่ย
สมมติว่ารถกระบะหมดไฟ ท่านต้องเอารถกระบะมาพ่วงนะครับอย่ารถเก๋งมาพ่วงเพราะว่ากำลังของแบตเตอรี่รถเก๋งเนี่ยมันไม่พอแต่ถ้ารถเก๋งหมดไฟ
เอากระบะมาพ่วงได้
รถกระบะมีไฟเอากระบะมาพ่วงเก๋งได้แบตเตอรี่ส่วนใหญ่รถกระบะจะใหญ่กว่ารถเก๋ง นะครับก็ง่ายๆนะฮะ
อ๋อ จ้ะ
หรือรถกระบะคันนี้สามารถมาพ่วงรถตู้คันนี้ได้ นะครับ
อืม
คันนี้ไม่มีไฟ เราพ่วงจากขั้วลบเอ้ยขั้วบวกคันนี้สีแดงในขั้วบวกนะ
ทีนี้ มันแดงมันมีสองแดงฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหม
อ่าฝั่งไหนก็ได้ครับ
ฝั่งไหนก็ได้นะโอเค
พ่วงจากคันไม่มีไฟก่อนปึ๊บจากขั้วขั้วแบตเตอรี่เลยนะอันนี้คืออันนี้คือขั้วแบตเตอรี่นะฮะ
อันนี้บวก
อันนี้ก็
อ่าจับ
จากขั้วบวกเอ่อจากขั้วบวกเนี่ยนะ
ปึ๊บ อ่า
มาที่ขั้วบวกของอันนี้
อืม
อ่าสีแดงเหมือนกันเนี่ยนะ
อืม
ปึ๊บปึ๊บแดงก่อน อ่าเสร็จเรียบร้อย
อย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะ
สมมติว่าอันนี้อันนี้พ่วงแล้วนะฮะบังเอิญคุณรัชนีมาช้ากว่านะครับต่อไป
อืม
ก็ ก็พ่วงจาก ขั้วลบ อันนี้นะครับจากคันที่มีไฟนะ มาตอนนี้คนทั่วไปจะไปเข้าใจว่ามาลบที่ขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ได้นะครับอันตรายมาก
เกี่ยวตำไม้ได้ครับมัน
อ่า
หนันได้หมด
ให้เอาไปคีบตัวพ่วง ผมพ่วงอย่างเงี้ยตัวถังเงี้ยนะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับแบตเตอรี่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้ากลัว
หาตัวถังอ๋อมาจากแล้ว
อย่าอย่าไปพ่วงขั้วแบตเตอรี่โดยตรงเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิด น้ำกรดเดือดขึ้นมาแล้วเกิดระเบิดขึ้นได้
แล้ว โอ
นะครับอัน้นี้เป็นความรู้พื้นฐานสำหรับการพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์แล้วพอเราพ่วงเสร็จเรียบร้อยคีบอย่างนี้นะฮะ ตัวถังแบบนี้นะอันลบอย่าไปลบนะ อันลบให้มาที่ตัวถัง
ที่เป็นโลหะ
เสร็จแล้วก็ไปสตาร์ทคันที่เขาสตาร์ทติด สตาร์ทไว้สักสามนาที สามนาทีนะแล้วค่อยมาสตาร์ทคันที่แบตเตอรี่หมด
อืม
พอสตาร์ทคันแบตเตอรี่หมดก็อย่าเพิ่งถอดทันทีนะครับให้เช็คแอร์เช็คไฟไฟสูง นะครับให้มันทำงานตามระบบก่อน
อืม
หลังจากนั้นค่อยมาไล่ถอดก็คือถอดตัว ขั้วลบก่อน ก็คือถอดถอดตัวนี้ก่อน แล้วก็ย้อนกลับไปปึ๊บแล้วก็เอาไปวางไว้พื้นเลยนะฮะ
ไม่อย่าไปให้ไงชนกันไม่อย่า
ถอด ใช่ถอดเสร็จแล้ว
อย่าให้อย่าให้จุ่มกันนะ
อย่าจุ่มกัน
ถอดเสร็จแล้ววางไปเลยนะครับ แล้วก็มาถอดคันนี้ ถอดคันนี้ถอดจากตัวไหน
ให้เราเอาที่มีไฟมาร์คมาร์คก่อนก็ได้ครับหรือถอดหนูก็ได้แต่ว่าพยายามอย่าไปว่าเราทอดเนี่ยอย่าไปเวียงให้โดนพวกนี้นะ
อ่า เออ อ่า ถอดให้เรียบร้อย
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นอย่าไปสือสองไม้สองมือนะฮะ ถอดเสร็จเส้นไหนเนี่ยก็วางไว้
แต่แต่แต่หลักๆนะให้เราทอดเป็นอีกก้อนก็ได้
อ่า
เพื่อเพื่อความเมื่อเมื่อเราไปทอดโน้นอาจจะไปโดนพวกเนี้ยโลหะเนี้ย
อ่า ใช่ครับ ถอดปุ๊บ
มันจะไปปื๊ดนะครับ
พอถอดปุ๊บอย่ามาวางไว้อย่างนี้นะ ถอดอันนี้เราวางไม่ถูกต้อง ถอดปุ๊บต้องวางไว้อย่างนี้ เรียบร้อย อันนี้เป็นความรู้ที่ฝากเอาไว้นะครับสำหรับ
อันนี้ก็ที่เขาเข้ามาเก็บทีหลังนะ
ใช่ครับ พอรถสตาร์ทติดแล้วก็เก็บฮะ ตอนนี้เราก็เก็บอุปกรณ์ของเรา
มันจะมีไฟอยู่แล้วทำไมต้องวางไว้ที่ดินก่อน
มันก็เผื่อไม่ไม่ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่มีแล้วคือว่า บางทีเราอยู่กับดินเนี่ยถ้าเราไปว่าตรงโน้นเดียวเพื่อเราข้ามสะพานของเราไปตกไปไปโดนตรงตัวโดน
อืม เออ มันจะหล่นไปนู่นเจอนั่นเจอนี่
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดทอดเส้นเหนียวไม่มีนะต้องทำอย่างนี้
นะครับ อย่างนี้ อ่า
พร้อมกันหรือยัง พร้อมไหมผู้โดยสาร โอ้โห
พร้อมมากแล้วคร
พร้อมมากเลั
บ
ยครับ ไปค่ะภารกิจวันนี้คือ
ทำอะไรครับพ่อใหญ่แหวงครับ
เบื้องก่อนบ่
ไปซื้อกระเบื้องแล้วอะไรต่อครับ
อ๋อพ่อแม่ไปที่หยัง
ไปเสือหันปลามีอันนี้
อาหารปลากับกลับจากไอ้โรบินสันก่อน
เออกับกับจะกับจากนั่นแหละโอ้มา
เออ
โอเค
เปลี่ยนใจกับเว้ย
สรุปหลายภารกิจมาก
แล้วคุณยายไปทำอะไรโรบินสันครับ
ไปซื้อเสียจักสองตัว
เสื้อจากสองตัวครับ ไม่มีเสื้อใส่เหรอครับ
มีอยู่แต่มันมีตัวสำรองกัน
อ๋อมันไม่มีตัวสำรองกัน มันไม่มีตัวสำรองกัน
ตั้งแต่มาสู่สวนแล้วก็ เราได้ถ่ายคลิปคุณแม่ไปช้อปปิ้งเนี่ยเราว่าเสื้อแม่น่าจะประมาณห้าสิบตัวแล้วนะ
กูมากก็อยากไปเที่ยวซื้อเสีย
แต่แม่บอกยังไม่มีสำรองนะ คือเข้าใจว่าอย่างนี้นะคะอันนี้อันนี้เราก็เป็นนะคือถ้าตัวไหนไม่สบายใส่แล้วมันแบบว่ามันร้อนมันหนึบหนับเราก็ไม่อยากใส่ ต้องเอาผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายเพราะว่าคนสูงอายุจะต้องใส่ตัวใหญ่หน่อยแล้วก็มีเป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์ จุดแรกค่ะ
อาหารปลา
อันนี้ปลาดุกหรือปลาอะไรพ่อ
ปลานิล
โอเคไป
เดี๋ยวได้จ่ายตังค์ก่อน
ไปต่อค่ะ next station เสื้อคุณยายค่ะ
เสื้อคุณยาย
เห็นอะไร
รองเท้าดิแป๊บ
โอ้ยตายแล้ว คุณกำภู
หัว
คุณใส่มาได้
หัวหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านรองเท้าก่อนเลยตรงไปตรงไปคุณพ่อเข็นแม่ไปนู่นแล้วไป
เดี๋ยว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 ยาก่อน โอ้ย เดี๋ยวมันก็หลุดอีกอ่ะ เราจะไปซื้อรองเท้าแต่เราต้องเล็งร้านที่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กัน
แต่จริงๆแล้วนะพี่กำภูถึงไม่ซื้ออะไรก็ควรพาแม่มาห้างนะ หน้านี้มันร้อนมาก
ทำไมครับ ฮอนจัดเลยใช่ไหม
อยู่สวนเนี่ยร้อนมากแดดร่มลมตกแล้วพากลับ คุณกำภูดูรองเท้า คุณรองเท้าคุณละจอดไว้กลางห้างงั้นเหรอ
อ้าว
โอ๊ย เอาไปทิ้งขยะอย่ามาใส่เบาะรถแม่ไปทิ้งขยะเลย นี่แหละเสื้อคุณแม่นี่แหละใช่ไหม
ใช่ป่ะเนี่ย
ร้านนี้ไหมแม่
เนี่ยก็คล้ายที่แม่ใส่ป่ะ
นี่พ่อเลือกให้อ่ะ อันนี้ใช่ใช่เสื้อร้านเราไหมเสื้อที่แม่ใส่เสื้อยายใส่อยู่เนี่ยค่ะเออเขาตามหาร้านนี้อยู่
ไหน ใช่ป่ะ
นี่ไงลายเดียวกัน
เอาเอาลายนั้นมาให้ดูซิจะได้รู้ว่าเออเป๊ะ
นี่ไง ร้านเดียวกันเลยนี่นี่
เออ
เชลฟ์นี้เลยแม่
เอาดูตัวไหนบัตรที่นี่
อ่านี่มีลายนี้ด้วยอ่ะ
แขนแบบนี้มีมี
แบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
มีติด
นี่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 เคยมีเปล่าแบบนี้
<laughs> อยากได้แขนปีก
ฮะ
อยากได้แขนปีก
ไม่อยากได้ปีกโอ้เรื่องเยอะอยู่นะ บ่แม่นธรรมดาเด้ไม่ใช่ท้องนาคนี่อ้าวนี่
อ้าว
งามบ่ล่ะนี่นี่นี่งามบ่นี่นี่นี่
ใช่ไหม
เออนี่อ้าวสวยไหม
ไอ้หมักแขน ใช้ได้ใช่ไหม
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
เออถ้าชอบก็มันเท่ากัน
เอาตัวเดียว
เท่ากับที่แม่ใส่อยู่นั่นน่ะไซส์เดียวกันเนี่ย
ใส่ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวเอาตัวเดียวนี่คันนี้ตัวเดียวจ้ะ
ชอบแล้วใช่ไหม เฮ้ยพ่อใหญ่แหวงเจ้าคือมาเลือกเก่งแต่ว่า
โอ้มันแข็งมันมันถูกตาเด้เดี๋ยวเขามามันถูกตา
เป๊ะเลย โอ้ถึกตาเลยโอ้ยขักเนาะ
นี่ไง
เออเอาไหม
ใส่ได้ไหมนะ
แขนยาวใช่ไหมล่ะไม่เอา
ใส่ได้
แขนยาวแต่มันรูดแขนขึ้นได้นะแม่
แขนแขนยาวมันก็บ่ฮ้อนเสียผ้ามัน
ไม่ไม่ร้อนแล้วก็รูดแขน คุมศอกนิดเดียวไม่ยาว
ชอบไหมล่ะมันยาว เนี่ย
ชอบไม่ชอบโยมันที่ใส่ได้ไม่ใส่ได้แต่
กลัวใส่ไม่ได้
ไม่เอา
ไปไปไปทางร้านไหน
อ่ะเอาตัวเดียวกันก็ได้
ก่อน
โอเค
เอาได้หนึ่งตัว
โอ้วันนี้เลือกเลือกแป๊บหนึ่งนะคะได้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณยายทองนาคเสื้อสวยด้วยนะคะ ตาแหวงเลือกตาแหวงเลือกเป็นไง
เอามือมามือมา
ค่ะใครตัดผมหน้ามาให้น่ารักจังเลยลูก นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์กันไปด้วยนะคะมาพวกเรามาจาก
อ้าวมือมา
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดสารลุงนะคะ
พาคุณยาย แวะ
ตอนนี้
ร้านสเต็กนะคะ
รู้จักสเต็กไหมเนี่ย รู้จักแต่เนื้อย่างเนาะ
อืม
โอ้ย
สเต็กคืออะไร
สเต็กยังไม่รู้
ไม่รู้เนาะ
อืม
รู้จักแต่หนังสติ๊กแหละ
ซุปเห็ดจ้า
อันนี้ใครสั่งนะ
ซุปเห็ดนี่ของคุณยายทองนาคค่ะ
อ๋อคุณยาย เดี๋ยวค่อยๆนะเดี๋ยวมันร้อนนะ
ตักนิดๆก่อนแม่
อย่าอย่าเต็มช้อนอย่าเต็มช้อน ลองดูเขาซุปเขากินอย่างนั้นแหละ ตักแต่น้ำก่อนตักแต่น้ำก่อน พ่อลองชิมกับแม่ทองนาค
ครับ
อันนี้ของพ่อ
ลูกค้ารับพริกไทยดำไหมครับ
รับครับ
รับค่ะ
พริกไทยดำใส่เยอะๆเลยครับ
โอ้
ระวังร้อนนะครับ
นี่
ระวังร้อนนะ แซ่บปะ ห่วย
<laughs>
โอ้ยเนาะ
แล้วแม่อร่อยไหม อร่อย พอกินได้แม่บอก
เป็นไง อันนี้ตัดอย่างเงี้ยพอนี่นะ
อ่าวิธีกินสเต็กค่ะ
ป๊าบนี่นะ อ่า
ก็สิมักอยู่ดอกผู้เพิ่นมักเนื้องัว อันนี้หมูใช่ไหมคะ
ข้าวคุณยาย ใช่ครับ
อันนี้ข้าวคุณยายค่ะ พอไหวไหมแม่พอได้ไหม กินได้เนาะโอเคค่อยหายห่วงหน่อย ส่วนคุณตาแหวงนี่สิ กินเป็นแต่เฟรนช์ฟรายหรือเปล่านี่ เอาข้าวไหมพ่อ ไม่เอา <laughs> คุณยายเธอจะหิวข้าวนะเนี่ย คุณยายกินเกลี้ยงเลย
อืม
ยกไปแล้วค่ะจานนี้ไปเรียบร้อยอร่อยไหมแม่ อร่อย นี่ส่วนคุณตาแหวงใกล้หมดแล้วนะคะ
อร่อยไหม แซ่บบอ
<laughs> กินบอดี <laughs> ช่วยช่วยกินหน่อย
ฮะ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยผมยังกินไม่หมดเลยพ่อไม่ไม่หมดก็ไม่เป็นไรพอแล้ว
โอ้ยแม่บอกอะไรนะ
กินเมิดจะได้
ไม่หมดก็ไม่เป็นไรอย่าพยายามพอแล้ว
ต้องตอนหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วพ่อ
กินเลยเดี๋ยวต้องตอนหนึ่ง
ฮะนี่กับขนม
อ่ะ ของหวานหนึ่งถ้วย
ใครจะเอาคะ
อร่อยนะ
อร่อยเหรอคะ
อร่อยครับลองทานดูอร่อย
โอ้ทำไมมันนิดเดียว
อร่อยจริงมันเข้มข้นนะ
พ่อแหวงลองไหม
อ๋อมันเข้มข้นให้ตาดีกว่า
แม่ทานไหม
เออลองลองรุ่นนั้นชิมดู
อ่ะแม่ลองชิม
กินแล้วเบาหวานขึ้นไหมเนี่ย โอเค เข้มข้น เข้าร่มก่อนแม่
มา หา location ใหม่นอน
เออเนี่ยหน้าสวนหย่อมนี่ยายคุณยาย
ปั๊บเอานอนบอกไม่บัดที่นี่
หลบแดดจ้าหลบแดด
ยันดีนะนี่แม่เดี๋ยวเอา หรือจะดูหมอลำ
เตียงยังร้อนอยู่นะแม่ ด้วยความที่มันตากแดดเนาะ อ่าสละเอนจ้า
อิสราเอล
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ให้ดูนะคะว่าลูกชาย
อ่า
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวลุงพรกำลังมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่า
พ่อไหนเงินมาใส่มือ
ตาตามาเยือนทางนี้
อวยพร
เอาเงินผมไปแล้ว
เอาเงินมาให้หลานพ่อเอาเงินมาให้หลาน
อวยพรก็ได้อวยพรก็ได้เอา
อวยพรแล้วตา
อวยพร
ตาอวยพรให้หลานหน่อย
นะ
รอพี่รอลุงพรก่อนลุงพรมายัง
นี่ให้ง่ายหลานเกิดวันทั้งที่
เอา
กระเป๋าเงินเริ่มตลอด
เอา
เป็นไง
เอาอวยพรซื่อๆก็ได้เออ
อืมขอให้มีความสุขความเจริญ
อืมหลับแล้วเหรอพี่พรนะ
เอออยู่แต่ไม่รู้ตรงไหนเขา
เอา
อ้าว
อ้าว
คุณยาย
มอมมอมอวยพรเหรอมอม
คุณยายเออไอ้ไอ้มอมอวยพรแล้วป่ะ
อ้าวเปล่า
อ้าวคุณยายล่ะคุณยาย
พรให้แล้วให้เงินตังแล้ว
อ๋ออวยพรแล้วอวยพรว่ายังไงอ่ะ
อวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เป็นเจ้าคนนายคนเรียนเก่ง
เหรอ
ให้เป็นเจ้าคนนายคน
ให้อยู่เย็นนี่คืออยู่ในตู้เย็นอย่างนั้น
อยู่เย็นเป็นสุขไปทางไหน
หรืออยู่ในห้องแอร์ตลอดอย่างเงี้ยเหรอให้ถ้าให้อยู่เย็นนะ
เอาไปทางไหน
เอาคุณอ่านลุงพรมาแล้ว
ลุงพรทางนี้เลย
เอาลุงพรอวยพรหลานหน่อยแล้วลุงพรอวยพรหลานหน่อย
อ่าลุงพร
อ่า
ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ
อืมอืม
ยายละยาย
ยายให้แล้ว
ยายให้แล้วเอาพ่อละพ่อ
พ่อก็บอกเราดิ
พ่อพ่อพ่อเดียวอ่ะพี่ลินอ่ะ
ก็แค่นั้นแหละให้เรียนหนังสือเก่งๆนะอย่าไปดื้อกับแม่แค่นั้นแค่นั้นแหละ
ไปดื้อกับแม่
แม่พูดอะไรก็เชื่อแม่
แม่ให้มือ
รักแม่มากๆรักพ่อมากๆเป็นเลยลูก
Happy birthday to you
เป่าเป่าเป่า
นี่อายุเท่าไหร่นะ อายุ
สี่สิบสี่
สิบสี่หรือสี่สิบเอ็ดลูก
ไม่ปัก
ปักถูกไหม
สิบสี่มันก็เป็นสาวลำวงเอา
อ๋อสิบสี่ถูกแล้วไม่ใช่สี่สิบเอ็ดนะอ่า
เอาจาน
ซื้อเสื้อมาให้ ขอบคุณครับทีแรกว่าจะซื้อชุดนอนให้ เชื่อไหมทั้งห้างเพชรบุรีไม่มีชุดนอน คือเห็นเขาใส่ชุดนอนขาลอยไง คือเขาโตแล้วอ่ะเขาใส่ชุดนอนขาลอยอ่ะ
ไม่มีใครกิน
ไม่ต้องตัดหรอกเอาไว้กินกาแฟพรุ่งนี้เช้าป่ะ
เออกินกาแฟ
เอาไว้นั้นเอาอย่างเดียว
ไม่จัดอาหารเต็มจังเลยเนี่ย
ไหนดูซิ
จัดอาหารเต็ม
โอ้โห
วันเกิดลูกชายทั้งทีจัดอาหารเต็มเลย
โอ้โหวันเกิดลูกชายนะจ๊ะ มีอาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยพี่นุ
ไปคุณยาย
ไปเอาไป
ไปนอนเลย
คุณยายเจ็บเอวแล้ว
ครับ
อ่ะ
นั่งนั่งเจ็บอยู่
กินได้คนละแก้วสองแก้วแค่นั้นแหละพี่เอ้ย
ครับ
ไม่เป็นไรใส่ตู้เย็นไว้รอสัปสัปดาห์ถัดไปได้
เอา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 ไปมาที่นี่สอง
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลไกล กอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กิน ข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้น